กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นไข่ ฝันเห็นไข่เป็ด ฝันเห็นไข่ไก่ ไข่เป็นอาหารที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก ถ้าหากว่าในความฝันนั้น คุณฝันว่าได้เห็นไข่เป็ด หรือไข่ไก่ คำทำนายฝันได้กล่าวคำทำนายเอาไว้ว่า ถ้าไข่ที่คุณได้เห็นในความฝันมีจำนวนน้อย คุณก็จะได้โชคลาภเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าหากว่าในความฝันของคุณนั้น ฝันเห็นไข่จำนวนมาก คุณจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้ง จะเกิดความยุ่งยากภายในครอบครัวครับ เลขมงคลสำหรับการเสี่ยงโชค ถ้าหากคุณฝันเห็นไข่ ได้แก่ 28 30 88 282 288